กอแดงครับ
กำลังงามเลยจ้า จะจูมเลยเนาะ จ้ะ จูมกำลังงามจ้ะ ขายาวแฮงบ่
ผึ้งน้ำอ้อยครับ
เป็นห่างๆเนาะ เห็ดถ่านน้อยจ้ะ จูมส่ำนี้พอดีแซ่บเลยจ้ะ
เพิ่นสิหอมกว่าเห็ดถ่านใหญ่เนาะ
จ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง และก็เอฟซีเก่าเอฟซีใหม่ผู้เข้ามาชมทั่วโลกนำครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พาเดินทางเข้าป่าหาเบิ่งเห็ดคือเก่าแล้วจ้า ก็ไปลุ้นไปชมนำกันจ้าว่าสิหมานเห็ดหยังแหน่ ไปเลยจ้า
ไปครับพี่น้อง ลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ มาพ้อกันในเสาร์วันที่ 30 กรกฎาคม ปี พ.ศ. 2565 ครับ พิกัดเฮาป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลไฮข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลคือเก่าครับ มื้อนี้ก็ต้องไปลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ว่าสิหมานเห็ดหยังแหน่ครับ เห็ดก็เริ่มวายเริ่มห่างไปแหน่แล้วพี่น้อง ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ หลังแลหน้าแลดอกแรกแหกหมานครับ
โอ้ย ยังงามอยู่จ้ะพี่น้อง
ขาอ้วนขาใหญ่แฮงเนาะ
จ้ะ
กอแดงครับ
กำลังงามเลยจ้า จะจูมเลยเนาะ จ้ะ
มันสาวกอย ข้างต้นไม้
จูมกำลังงามจ้ะ ขายาวแฮงบ่ เห็ดผึ้งน้ำอ้อยจ้ะ
ผึ้งดำครับ
ปุ้ย ขาพี่น้อง
ขาอ้วนๆใหญ่ๆเนาะ
ขาเพิ่นเฮ็ดตุปูอยู่เนาะ จูมยังงามอยู่จ้ะ
หลังแลหน้าแลครับ ดอกบานแข็งอยู่เนาะ
จ้ะ แดงกออีกจ้ะ ดอกยังงามอยู่จ้ะ จูมหนึ่ง
สองเรื่องก่อย
ใส่
นี่ข้างกัน
เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ
ผึ้งดำครับ
ดอกพอดีงามเลยจ้ะ
ผึ้งน้ำอ้อยครับ
เป็นห่างๆ เนาะ
ผึ้งขาลายครับ เห็ดผึ้งก็ห่างๆ เนาะ
จ้ะ
หลังแลหน้าแลก็เริ่มห่างแล้วครับ แดงหนาแดงฉ่ำครับ ผึ้งขาลายครับ
เห็ดผึ้งก็เห็นห่างแฮงจ้ะ
แดงหนาแดงฉ่ำครับ
จูมงามแฮงจ้ะ
มื้อนี้ก็ห่างแฮงเนาะสาวก้อย
จ้า แดงหนาจ้ะ ขาใหญ่ๆ เลยจ้ะ เห็ดผึ้งขาลายอีกจ้ะ
ดอกบานเพิ่นครับอันนี้ บานแข็งอยู่เนาะ
จ้ะ
กำลังสิได้เครื่องตาครับ มื้อนี้ก็สิเป็นเห็ดรวมพี่น้อง เห็ดเผิ้ง เห็ดดินรวมครับ
ดอกแข็งดีอยู่จ้ะ นี่เป็นเห็ดเล็มเนาะ สองดอกจ้ะ ขาวดินจ้ะ สองจูมจ้ะ จูมเพิ่นจ้ะ จูมงามอยู่ เห็ดขาวนี่ก็แกงแซ่บคือกันเด้อจ้ะ จูมเพิ่น งามอยู่จ้ะ จูมงามอยู่จ้ะ หลังแลหน้าแลจ้ะ จูมเพิ่นจ้ะ ดอกนี้งามแฮงจ้ะ เห็ดถ่านน้อยจ้ะ เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ
กำลังได้เคิ่งตาเนาะสาวก้อยมื้อนี้ เป็นเห็ดรวมๆ ครับ เห็ดก็เริ่มห่างเริ่มวายแล้วพี่น้อง หลังแลหน้าแลอีกครับ
อีกสองจูมจ้ะ ผึ้งดำจ้ะ เห็ดถ่านน้อยจ้ะ จุ่มส่ำนี้พอดีแซ่บเลยจ้ะ
เพิ่นสิหอมกว่าเห็ดถ่านใหญ่เนาะ
จ้ะ ดอกนี้เป็นอีก ซ่อนอยู่ใต้ใบไม้เนาะ ดอกจูมเพิ่นจ้ะ พอดีกินเลยจ้ะดอกส่ำ นี่แต่ดอกจูมๆ เนาะบ่าวนะ กำลังเกิดใหม่จ้ะเห็ดถ่าน
ดอกกำลังพอดีงามเนาะส่ำ
จ้า ทางหน้าพี้นะ
อันนี้เป็นตาเห็ดถ่านเนาะสาวก้อย
จ้า
เอาแยกออกต่างหากครับ มีแต่กำลังงามเนาะ
กำลังจุ่มๆ เลยเนาะ
เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับ มาสรุปผลงานกับสาวก้อยครับมื้อนี้
จ้า มาเบิ่งผลงานของเฮาจ้าพี่น้อง ตานี่ก็สิเป็นเห็ดผึ้งรวม เห็ดดินรวมจ้ะ ก็ได้เคิ่งตาอยู่จ้ะ ส่วนตานี่เฮาก็สิเป็นเห็ดถ่านน้อยจ้ะพี่น้อง ก็ได้หลายเติบอยู่จ้ะ ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะมื้อนี้ เอาละจ้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้ะ พิกัดของเฮามื้อนี้ก็ป่าบ้านหนองเม็ก อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลจ้ะ คลิปนี้เป็นคลิปของวันที่ 30 กรกฎาคม ปี พ.ศ. 65 มื้อหน้าคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้เห็ดก็เริ่มห่างเริ่มวายแล้วพี่น้อง เห็ดเริ่มยุบไปแล้วครับ มื้อนี้ก็สิบ่ได้เต็มตาปานใดเนาะสาวก้อย เพราะว่าเห็ดเพิ่นเริ่มห่างแล้วครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมักคลิปจั่งใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนัดกับสาวก้อยเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปครับ พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดกับสาวก้อยขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ สวัสดีครับ